สวัสดีค่ะตอนนี้เราก็อยู่ที่พรเจริญวิทยาน,นะคะกับค่าย PVC World ปีที่สิบนะคะคละก็น้ำู่ำกับน้ำแตกนะคะโอ้ <laughs> ช่ำกบน้ำแตกตอนนี้เราก็เล่นลํลลลลาบานเล่นเล่นวักให้ นะคะบรรยากาศส่วนหนึ่งนะคะบไปเรนเลยไปเรนเลยไปไป่ีช่ากะเกงใหเด้๋ยวี่รไปเข้าไปบินแล้วเทใต้ดอกเป็นไรเนเรื่ากบอยบอยคืออินักไป นม่ many many ี่น kind of ั่นส้คายัตบบแ่ไส้เอาพี่สลงอยู่รสลง่้ว่าแต่พอสลงมาน้อยู่จะใช้ขาสัตว์่ว่าช้สลงกี่เเด็ดใส้ยังถ้าถุงค่ะ <passwords> okay, อุ้ยลงล้ายงลคุนโอเคครับตนนี้ก็เป็นกิจกรรมบางส่วนที่ใช่ P C W ล้ำคุ้มมากันเสด็จก็เสด็จกเห็น P C W ดีมนะคะคุณแม่ธิ์นะคะก็เห็นว่าอ ไปก่อนนักหน้าไปดูก่อน